สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ วันอาทิตย์ เช้าๆนะครับ พอดีเดินมาสำรวจพื้นที่ต้นไม้ ใหญ่ เดิมเป็นต้นหว้านะครับ แต่ปรากฏว่า นกหนูปูปีก กินเสร็จสับเรียบร้อย มาถ่ายไว้แล้วก็ มีเมล็ดพันธุ์ต้นโพมาด้วยนะครับก็เลยอย่างที่เห็น แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดในวันนี้ต้องการที่จะนำเสนอนะครับ มาเจอรังนกกระจาบ ถือว่าเป็นรังนก ที่พิเศษนกกระจาบถือว่าเป็นนกสถาปนิกชั้นเลิศ ของโลกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพรบกฎหมายของประเทศไทย มาเจอก็ต้องการที่จะสื่อสารนะครับ ให้ความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนิดนึง ปลายเดือนพฤษภาคม ต้นเดือนมิถุนายนของทุกปี เป็นฤดูการผสมพันธุ์ของนกกระจาบ ฉะนั้น จึงเห็นรังนกที่เกิดขึ้นในช่วงนี้หลายพื้นที่หลายแห่ง ทำไมถึงทำรังและนกที่ทำรังคือเป็นนกตัวผู้หรือตัวเมีย สำหรับนกที่ทำรังนะครับ โดยปกติก็จะเป็น นกตัวผู้ ออกแบบรังสวยงาม เพื่อเรียกร้องความสนใจของนกตัวเมีย พอเริ่มทำรังหรือทำรังเสร็จสับเรียบร้อยก็จะ กระพือปีกส่งเสียงดัง เพื่อเรียกความสนใจของนกตัวเมีย เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรังรักของนกนะครับฉะนั้น นักศึกษาที่สนใจเกี่ยวกับชีวิตนกถึงบอกว่านกกระจาบหรือนกกระจอกฟ้า เป็นสถาปนิก ชั้นเลิศ ในการทำรังรักนะครับ วันนี้ก็เลยให้ดู นับดูแล้วนะครับตรงนี้บริเวณตรงนี้มีอยู่5รังกำลังทำเสร็จ แล้วก็ข้อน่าศึกษาอีกอย่างหนึ่งก็คือรังนกกระจาบส่วนใหญ่ จะทำใกล้กับรังแตนตอนนี้มีตังแตนหลวงนะครับ ขนาดใหญ่ เพื่อป้องกันอะไรหลายอย่างนะครับธรรมชาติสร้างสรรค์มา เสร็จแล้วมีตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้อีกรังหนึ่งรังขนาดใหญ่ ฉะนั้นจะเห็นว่าวันนี้มีนกกระจาบมาทำรังอยู่บริเวณตรงนี้ เท่าที่เห็นวันนี้6รัง ประทับใจในธรรมชาตินะครับเลย ถ่ายไว้รีวิวให้เพื่อนๆ YouTube ได้ดูนะครับธรรมชาติหลายแห่งอาจจะมีรังที่สวยงามกว่านี้ ขอบคุณนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาติดตามอีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็นสถาปนิกนะครับ ต้นเดือนพฤษภา ปลายโทษทีนะครับปลายเดือนพฤษภาต้นเดือนมิถุนานกกระจาบทำรัง เพื่อเตรียมขยายเผ่าพันธุ์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ